อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับอาจารย์ลีโอลิชกลับมาแล้วครับมา วันนี้ก็วันอังคารที่ 28 ครับ สิ้นเดือนพอดีครับมาเงินเดือนออกแล้วครับ ก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเช่นเดิมครับ 28 กุมภาพันธ์นะ เดือนนี้มี 28 วัน พบกับสูตรเด่นบนเด่นล่างฮานอยเช่นเดิมกับอาจารย์ลีโอลิชครับ เมื่อ 2 วันก่อนต้องขอเรียนให้ทราบว่าไม่ได้หายไปไหนครับ ถ้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มจะเห็นอาจารย์ไปออกกำลังกายครับ ไปเดินเชียร์ กอล์ฟ LPGA Honda Thailand 2023 ที่สนาม สยามคันทรีคลับโอครอสอยู่พัทยาครับ 4 วันเลยครับ นะ ออกกำลังกายซะหน่อยนะ นานๆทีปีหนึ่งจะมีกอล์ฟระดับชาติของเชียร์หญิงไทยนิดนึงครับ เรานอกเรื่องนิดหนึ่งสัก1 นาทีสนุกมากครับ สนุกมากนะ คนไทยได้ที่ 2 กับที่ 3เสียดายครับ ขนาดวันที่ 4 วันสุดท้ายนะ คนไทยนะ โปรซิมกับโปรจีนนี่ นำตั้ง 5 สโตรกนะ ที่ 1นำที่ 2 โปรจีนที่ 2 วันที่ 3 นะ วันสุดท้ายในวันที่ 4 เนี่ย โอ้โห ยังไงอาจารย์ก็ว่าชนะแน่พลิกล็อกครับ กลายเป็น วูนะจากอเมริกา ดีๆซะเหลือเกินนะครับ เข้ามาเป็นที่1 -22 under par คนไทยได้ที่ 2 ที่ 3 ครับ อาจารย์เดิน 4 วันเลยนะครับ ถ่ายรูปมาเพียบเลยนะครับ โอ้โห สนุกมาก เห็นโปรกอล์ฟระดับโลก เดินตั้งแต่เช้าจนเย็นแหละครับ8โมงเช้าถึงบ่าย3โมงบ่าย4โมงออกกำลังกายครับ เช้าเย็นเย็น4 วันแล้วก็เลยไม่ได้ ก็เลยขอผ่านประทานอภัยนะครับ นอกเรื่องนิดหนึ่งทีนี้ก็เลยเอาสูตรเด็ดๆมานะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์หนึ่งนานๆทีเราก็ไปออกกำลังกายนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยกลับมาแล้วครับนะสูตรเด่นบนก่อนนะครับ สูตรใหม่นะสถิติ 10 งวด สถิติ 10 งวดเดี๋ยวเราก็คำนวณเช่นเดิมครับสัก4 งวด เวลากำลังพอดีนะครับ ใช้สูตรง่ายๆครับ เราใช้หลักร้อย หลักเดียวเนี่ยแหละครับ ไปบวกตัวเลขคงที่บวก0บวก5บวก1คงที่ เอาละครับ เรา ใช้หลักร้อยเราเริ่มเลยนะครับ สูตรเด่นบนเด่นล่างค่อยไปดู หลักร้อยเลข9เนี่ยแหละครับ ไปบวก0นี้เปลี่ยนปากกาใช้สีฟ้านิดหนึ่งครับ9บวก0ได้9 9เดินหน้า5เป็น14ได้4 4บวก1ได้5 9 4 5ครับ9 4 5นะ ออกอะไรครับ9 7 9มี9เหมือนเดิมครับ9เหมือนเดิมนะ ต่อไป9บวก0ก็ได้9เหมือนเดิม9 4 5เช่นเดิมครับเพราะชุดเดิมบวกตัวเลขคงที่ตัวเดิมถ้าตัวไหนบวกก็จะเป็นชุดเดิมหมดเลย นะครับออกอะไรครับ4 1 5มี4มี5นะมี4มี4ก็ยังมี4มี9เหมือนเดิมนะออกบ่อยนะ4กับ9ที่อาจารย์เรียนไว้จำได้ไหมครับเมื่อ2วันก่อนที่อาจารย์ไม่ได้ลงคลิปก็มีเลข4นะแต่ไม่มีเลข9วันนี้อาจารย์อาจจะชอบเลข9นะ ใช่ไหมจำได้ไหมครับทั้งเดือนเลยนะเดือนนี้เลข4กับเลข9นะ ออกดีมากเลยเลข4เลข9เนี่ยนะ มี9มี4มี4มี9สลับกันอยู่นี่แหละบางทีก็มีทั้ง4ทั้ง9โอ้เลขนี้ใช้ได้เลยนะทั้งเดือนเลยนะแต่สงสัยวันนี้วันสุดท้ายส่งท้ายจะมีเลข9หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ เอาละครับ4นะครับหลักร้อยบวก0ได้เลข4 4บวก5ได้9 9บวก1ได้10เอาเลข0 3 6 0 0เข้าตำแหน่งหน่วยบนนะครับ ต่อมาครับ3บวก0ได้3 3บวก5ได้8 8บวก1ได้9 3 8 9ออกอะไรครับ7 5 8นะครับ8เข้าตำแหน่ง หน่วยบนนะครับ นี่นะครับที่ย้อนมาที่เราเห็นเราคำนวณมา9เข้าร้อยบน4กับ5เข้าหน่วยร้อยบน0เข้าหน่วยบน8เข้าหน่วยบนถ้าถามมาเลข4เลข9ไปอยู่ไหนนี่ครับมีเลข4เลข9เลข4เลข9เลข9ครับเลข4นะครับเลข4แล้วก็เลข4นะครับน่าสนใจนะครับตัวเด่น2ตัวนี้น่าสนใจโอเคครับต่อมาครับ7บวก0ได้7 7บวก5เป็น12ได้2 2บวก1ได้3มาไม่มี4ไม่มี9แต่ถามว่าตรงนี้อาจารย์ชอบเลขไหนอาจารย์ชอบเลข7กับเลข3 7กับ3โอเคครับถ้าเด่นบนเดี๋ยวไปดูเด่นล่างกันครับว่าเป็นยังไง แต่คอมพิวเตอร์มาคำนวณให้เลข2นะคอมพิวเตอร์คำนวณให้เลข2วันนี้คอมพิวเตอร์นะครับบินกระทบชนร้อยสูตรฟัน2ครับ ลอง89นะฟัน2ลอง89เด่นล่างครับ เช่นเดิมครับคำนวณต่อไปเลยครับเด่นล่างเราใช้หลัก หน่วยบวกหลัก10ล่างนะ แม้เด่นล่างเดือนนี้ก็ไม่เบานะเด่นล่างเนี่ยสูตรเด่นล่างเนี่ยไม่เบาเลย หลักหน่วยบวก10ล่างครับบวก0 1 2คงที่เอางวดแรกไปเลยครับสถิติ10งวดเช่นกันนะครับ4บวก6เป็น10บวก0ก็ได้10เอาเลข0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 0 1 3ออก3 0 0กับ3เข้า2ตัวล่างครบ9บวก3 12บวก0เป็น12ตัวเดิมเลข2 2เดินหน้า1ได้3 3บวก5 3บวก2ได้5ครับ2 3 5ออก2 3ไม่2ตัวล่างครบ2งวดนี้ไม่ธรรมดาละ5บวก2เป็น7นะครับบวก0เป็น7ตัวเดิม7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10ใช้เลข0 7 8 0ออก4 0 0เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง ต่อมา0บวก4ได้4บวก0ได้4ตัวเดิม4บวก1ได้5 5บวก2เป็น7 4 5 7ออกอะไรครับ3 4 4เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง ต่อมาครับ8บวก3เป็น11นะครับ11บวก0เป็น11ตัวเดิมใช้เลข1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4อ้าวมีเลข4ครับ ถ้างั้นน่าจะเป็นเลข4หรือเปล่านะครับมี2ชนกันแต่ชอบจริงๆก็ชอบเลข2ครับนะครับ2 4 8 1 9ทีเด็ดแล้วครับวินนะครับเลขวินวันนี้ครับ2 4 8 1 9 1,200 ฟัน2นะครับ 24 28 21 29 48 41 49 81 89แล้วก็19ครับ ชอบตัวนี้ครับ24โอเคครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ ขอให้ท่านเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ